สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR อกับสิบประกันสังคมวิธีการคิดเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายก่อนรับเงินบำนาญชลาภาพรายเดือนตลอดชีวิตหากมีเงินประกันสังคมสำหรับเป็นผู้กันตนมาตรา33และหากมี เงินประกันสังคมสำหรับการเป็นผู้กันตนมาตรา39ภายใน5ปีหรือภายใน60เดือนก่อนที่จะเป็นผู้กันตนชิ้นสุดลงก่อนที่จะมีอายุครบ55ปีจะมีวิธีการคิดคำนวณเงินเดือน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยอย่างไรมาทำความเข้าใจกันนะครับเรื่องสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคมของผู้ที่ใช้แรงงานโดยตรง ซึ่งจะต้องทําความเข้าใจและต้องรู้ต้องทร,ราบต้องทําความเข้าใจกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเงินชลาภาพหลายคนไม่ค่อยเข้าใจหลายคนไม่ทราบไม่รู้ว่าหากผูก้กันตนไม่ว่าจะเป็นผูก้กันตนมาตร3า33ที่มีนายจ้างไม่ว่าจะเป็นผู้กันตนมาตร3า39ที่มีความสมัครใจโดยการสง่งผลกรทบด้วยตนเองหากสง่งผลทบ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศ2541ขึ้นไปจะได้รับเงินกรณีชราภาพคืนเป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพเป็นเงินบำนาญชราภาพตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดซึ่งผู้กันตนที่เป็นผู้ที่ใช้แรงงานหลายคนนะครับมีความจำเป็นหลังจากการออกจากการเป็นผู้กันตน หลังผลสภาพจากการเป็นผู้ก,กนตนมาตาา33จะต้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่องต้องไปหาหมอทุกๆเดือนหรือมีความจำเป็นจะต้องส่งสมทบเป็นผู้กันตนมาตาา39เพื่อให้ได้เงินสงเคราะห์บุตรอย่างต่อเนื่องจนบุตรอายุครบ6ขวบหรือด้วยเหตุผลอื่นใดๆก็ตามหากมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ และได้พ้นสภาพจากการเป็นผู้กันตนมาตาา39ด้วยการขาดส่งเงินสมทบจนเป็นเหตุให้พ้นสภาพหรือตั้งใจลาออกจากการเป็นผู้กันตนมาตาา39ก็ตามเพื่อขอรับเงินบำนาญฉลาภาพรายเดือนก็ตามหากมีการส่งเงินสมทบทั้งเป็นผู้กันตนมาตาา33ทั้งเป็นผู้กันตนมาตาา39 ภายใน60เดือนหรือภายใน5ปีก่อนที่จะได้รับเงินบำนาญชลาภาพจะคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายอย่างไรมาทำความเข้าใจกันนะครับเมื่อพูดกันตนดูภาพตัวอย่าง ที่แอดมินยกตัวอย่างให้6ตัวอย่าง6กรณีตามภาพซึ่งแต่ละตัวอย่างแต่ละกรณีก็จะมีวิธีคิดคำนวณเงินเดือน60สเดือนเฉลี่ยสุดท้ายแตกต่างกันไปซึ่งภายในหปีหรือภายใน60สเดือนก่อนที่ผู้กันตนจะได้รับเงินบำนาญชนาภาพจะมีฐานเงินเดือนของผู้กันตนมาตรา33และผู้กันตนมาตรา39ภายใน5ปี มาดูตัวอย่างที่หนึ่งมาดูกรณีที่หนึ่งเป็นทุกกันตนมาตรา33ที่มีนายจ้างเท่ากับ3ปีหรือสามหงวดที่มีการส่งในสมทบมีเงินเดือนแต่ละปีภายใน3ปีไม่เท่ากันปีที่1ภายใน3ปีมีเงินเดือน,นเก้า 9, บาทที่ฝ่ายบุคคลใช้เป็นฐานสำหรับการนำส่งในสมทบ ปีที่2ภายใน3ปีมีเงินเดือน9,500บาทและปีที่3ภายใน3ปีมีเงินเดือนเท่ากับ9,800บาทเมื่อพ้นสภาพจากการเป็นผู้กันตนมาตรา33และได้สมัครใจส่งในสมทบเป็นผู้กันตนมาตรา39โดยส่งในสมทบด้วยตนเองเท่ากับ2ปีหรือ24งวด ซึ่งฐานเงินเดือนประกันสังคมมาตรา39ก็ได้กำหนดตายตัว4,800บาททุกๆเดือนตามสูตรการหาเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเพื่อนำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ผู้กันตนจะมีเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายหรือภายใน5ปีรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กันตนมาตรา33 3ปีเป็นผู้กันตนมาตรา39อีก2ปีหรือภายใน5ปี ทุกกันตนจะมีเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายก่อนการคิดคำนวณหาเงินบำนาญชราภาพเท่ากับ7,580บาทเป็นต้นมาดูตัวอย่างที่2กรณีที่2เป็นผู้กันตนมาตรา33เท่ากับ4ปีหรือมีการสงร่งสมทบเท่ากับ48งวดมีเงินเดือนเท่ากันหมดตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่4ภายใน5ปีมีเงินเดือน10,000บาท ที่ฝ่ายบุคคลกําหนดและฝ่ายบุคคลใช้เป็นฐานเงินเดือนสําหรับการสงร่งในสมทบเมื่อพ้นสภาพได้สมัครเป็นผู้กันตนมาตรา39โดยสง่งินสมทบด้วยตนเองเท่ากับ1ปีหรือเท่ากับ12งวดซึ่งฐานเงินเดือนของผู้กันตนมาตรา39กําหนดตายตัว4,800รบาททุกคนทุกเดือนตามสูตรการหาค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย เพื่อน,นำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์พุกันตนกรณีที่สองนี้จะมีเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเท่ากับ8,960บาทเป็นตน้นมาดูกรณีที่3ม,มาดูตัวอย่างที่3เป็นพุกกันตนมาตาา33เพียงแค่2ปีหรือสองงินสมทบมาตรา33 24งวดมีเงินเดือนไม่เท่ากันปีที่1 นะครับมีเงินเดือนที่ฝ่ายบุคคลได้กำหนดส่งในสมทบเท่ากับ11,000บาทและปีที่2มีเงินเดือนเท่ากับ1 2 0 0 0บาทและก็เมื่อพ้นสภาพจากการเป็นผู้กันตนมาตาา33ได้สมัครใจเป็นผู้กันตนมาตาา39โดยส่งในสมทบเป็นผู้กันตนมาตาา39เท่ากับ3ปีหรือส่งในสมทบมาตาา3 9 36มงวด ซึ่งฐานเงินเดือนประกันสังคมมาตรา39จะเท่ากับ48่0 0บาททุกเดือนตามสูตรการหาค่าเฉลีย่ยเงินเดือน60เดือนสุดท้ายเพื่อนำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ผู้กันต้นจะมีเงินเดือนเฉลีย่ย60เดือนสุดท้ายเท่ากับ7,480บาทมาดูตัวอย่างที่4กรณีที่4เป็นผู้กันตนมาตรา33เพียงแค่1ปี หรือมีการส่งเงินสมทบเป็นผู้กันต้นมาตรา3 3 12งวดมีเงินเดือนที่ฝ่ายบุคคลกําหนดเป็นฐานในการส่งเงินสมทบเท่ากับ12,000บาทเมื่อพ้นสภาพได้สมัครใจส่งเงินสมทบเป็นผู้กันต้นมาตรา39ส่งเงินสมทบด้วยตนเองเท่ากับ4ปีหรือเท่ากับ48งวดซึ่งฐานเงินเดือนประกันสังคมมาตรา39ก็จะเท่ากับ4,800บาท ตามสูตรการหาค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายสำหรับกรณีที่4นี้เพื่อนำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นที่ผู้กันตนจะได้รับเงินบํำนาญฉลาภผ,ผู้กันตนจมนนนามีเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเท่ากับ6,240บาทเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายกรณีที่4นี้ลดลงมากเพราะว่าเป็นผู้กันตนมาตรา33นะครับเพียงแค่ 1>, 1ปีเท่ากับ12งวดแล้วก็เป็นผู้กันตนมาตา3า39นะครับ48งวดภายใน60งวดจึงทำให้เงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายกรณีที่4นี้ลดลงม,มาดูตัวอย่างกรณีที่5เป็นผู้กันตนมาตรา33เท่ากับ5ปีเลยหรือส่งสมกรทบมาตา3า33 60มงวดเลย มีเงินเดือนที่ฝ่ายบุคคลได้กําหนดเป็นฐานในการส่งสลกะทบเท่ากับ1 3 0 0 0 0บาทเมื่อผลสภาพเป็นผู้กันตนมาตา3า33ไม่มีความจําเป็นจะต้องรักษาต่อเนื่องไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินกรณีสุเครอบบุตรหรือเห็นว่าสมัครเป็นผู้กันตนมาตา3า39เงินบำนาญจะลดลงการคิดคํานวณเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเพื่อนํามาคูณกับจํานวนเปอร์เซ็นต ผู้กันตนจะมีเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเท่ากับ13,000ับาทเงินเดือนเฉลี่ยไม่มีการลดลงเพราะมีเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเท่ากับ1 3 0 0 0ับาทเงินเดือนเฉลี่ยไม่มีการลดลงเพราะว่าเป็นผู้กันตนมาตรา33ภายใน60งวดนั่นเองและมาดูตัวอย่างกรณีที่6กรณีสุดท้ายเป็นผู้กันตนมาตรา33ก่อนหน้า มีเงินเดือนที่ฝ่ายบุคคลได้กำหนดเป็นฐานในการส่งงินสมทบเท่ากับ1,500 0 5, บาทเมื่อพ้นสภาพเป็นทุกกันตนมาตา3ามมีความจำเป็นจะต้องรักษาต่อเนื่องหรือมีสิทธิ์ได้รับเงินสงคราะบุตรหรือเห็นว่าต้องสมัครเป็นทุกขกันตนมาตรา39วิธีการคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายกรณีที่6นี้คิดเงินเดือนเฉลี่ย ระับสังคมมาตาา39กันนะครับตามสูตรการหาเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเพื่อนำมาคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายหาค่าคิดเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเพื่อนำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ผู้กันตนจะมีเงินเดือน60เดือนสุดท้ายเท่ากับ4,800บาทเงินเดือนเฉลี่ยไม่มีการคิดเงินเดือนเฉลี่ยของผู้กันตนมาตาา33ก่อนหน้านั้น เพราะว่าตามสูตรการคิดเงินบำนาญชราภาพจะต้องคิดที่เงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเท่านั้นเป็นตัวกำหนดเงินบำนาญชราภาพกันนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้กันตนที่ติดตามรับชมนะครับหากทิ้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลยที่สำคัญท่านเห็น QR Code คด้านบนท่านสามารถสแกน QR Code คได้เลยเพื่อเข้าร่วมไลก์กลุ่นฐานตอบประกันสังคมสแกนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ